นราธิวาสยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ขณะที่บ้านพักทหารในค่ายปิเหล็งยังคงเผชิญกับน้ำท่วมสูง แต่กำลังพลส่วนใหญ่ยังคงปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายลง เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2567 พลโทไพศาล หนูสังข์ แม่ทัพภาค 4 ผอ.รมน.ภาค 4 ลงพื้นที่สหกรณ์นิคมปิเหล็งและวัดปิเหล็ง สถานที่อพยพชั่วคราวของผู้ประสบอุทกภัยในตำบลมะรือโบออก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส แม้วันนี้น้ำมีปริมาณลดลงกว่า 3-4 วันก่อน แต่ในศูนย์อพยพชั่วคราวนิคมปิเหล็งยังคงมีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 100 คน เนื่องจากถนนภายในหมู่บ้านถูกตัดขาด มีเพียงเรือท้องแบนและเรือยางของหน่วยงานราชการเท่านั้นที่จะคอยส่งเสบียงอาหารน้ำดื่มให้กับผู้ที่ยังติดค้างอยู่ด้านใน ซึ่งบรรยากาศภายในศูนย์อพยพชั่วคราวได้มีหน่วยงานต่างๆ เข้าให้การช่วยเหลือ หน่วยทหารในพื้นที่ได้จัดรถครัวสนามพร้อมกำลังพลร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นประกอบอาหารปรุงสุก จัดหาเครื่องดื่ม พร้อมอำนวยความสะดวกในด้านที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับประชาชน ติดตามรายละเอียดข่าวปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ปทิตตา หนดกระโทก ผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงาน
ปกติเราแพ้ยานะ ไม่มีนะ เมื่อก่อนนี่ไม่มี เดี๋ยวรอให้
ยิ้มเลยนะ ได้ขนม ได้ขนมด้วย ครับ
ชอบเลยเด็ก ถึงไหม
น้องพี่เลย ออกมาถนนหน่อยแล้วค่อยเลี้ยวเข้าไปเลนกลาง ออกซ้ายหน่อย เพราะตรงนี้มันจะเป็นขอบทาง